ขออนุญาตเด้อ
อีหลี
กลับเข้าบ้านอันในบ้านฮักเนาะว่าเป็นคุยเรื่องอย่างกัน ขออนุญาตนอกใจลูกชายนะครับผมมา
เออ
ไปหาผู้บ่าวอยู่ปิ้นขา
บ้านนี่ข่อยคือกันมีแต่คนถ่วงขึ้นข่อยเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นตอนเติร์ไปยังข่อยคือหลอกแห้งมาเถือะ ไม่ได้เขินจริงๆจะไม่แก้ข่าวนะคะทุกคนไม่ได้เขิน
ไม่ได้ลองโดน
บ้า
ข่าวลือจริงหรือเปล่าว่า จอที่มองเนื้อกับจอกับแก๊งฟินคลับนี่น้องแตมมองเนื้ออย่างเดียว
หนูไม่ได้มองเนื้อเลย
เอา
ต้องถามว่าจอสีอะไร
จอสีอะไร
น่าจะสีดำนะ
โอ้ย
โมเบียนเด้
สีขาว
ไม่จอน่ะมันสีดำแต่ว่าคือหลังจอมันขาวมากไงมันก็เลยสะท้อนออกมา
เลยมาเห็น
จริงๆต้องยอมรับว่าไม่ได้เขินเลยนะคะ คือไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นที่จะได้ไปแบบ เห็นเรื่องเหนือลงเหนืออย่างแบบนั้น
แล้วอะไรทำให้ดื่มเนื้อ
เขาเดินมาเป็นแกง
อ๋อ ตายแล้ว
นั่นแหละว่าแล้วแบบแล้ว
แล้วในบอกคอนเซ็ปต์แรกที่บอกไปในบอกว่าเป็นน้องสาวเรียบร้อย มาเลยเรียบร้อย
เอาล่ะพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อค่ะเด้อเห็นผู้บ่าวร้องเพลงมาถือเลยสแตมมาสัน
สั้นๆแล้ว
เอเลียนี่
เอาเด้อ
กล้องหลังเด้อบัดเดียว
จะเป็นอัน เข้าบ้านไปขออนุญาตนอกใจนะวันนี้ แม่มาทันใจ
ที่24เนี่ย คนไหนซื้อเป็นดื่มได้บัตรคนไหนเป็นมาได้เดียว
วาย
เรียนวันที่24นี่นะครับผม
ไม่
ที่สี่
จริง ๆ คิวหนูคิวแรกใช่ไหมหมดคิวหนูแล้วเดี๋ยวหนูไปเป็นลูกค้าไง คือดื่มที่ตัวเองได้มาหนูให้เขาไปหมดเลย
ต้องมาเปย์พี่นะ
เพราะฉะนั้นผมก็จะไปรับจ็อบพิเศษ
<laughs> เออ พี่น้อง แล้วบอกเลยว่าวันที่ 24 นี้มีการ
จะบอกว่าเป็นการเปิดทดสอบระบบฟิน
ใช่
แต่ว่า
จริง
เสมือนจริง
ลูกค้าจริง
ให้ลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาได้จริงในวันที่ 24
และซื้อดื่มได้จริง ให้น้องได้จริง
แม้สำหรับแม่ๆคนไหนที่แบบว่าเอ็นดู
ใช่ เอ็นดูทั้งโตเกียวมิวสิกแล้วก็พี่พี่ host แล้วก็ทีมงานที่อยู่ในร้านนะคะ พี่น้องสามารถให้ดื่มได้เลย
ศิลปินที่จะไปทดสอบระบบ
ใช่ก็คือในวันนั้นจะมีศิลปินบางคน ต้องบอกว่าบางคนเนาะเพราะว่าไม่ได้ไปทุกคน จะมีเหมือนจะมีพี่อาร์ตพี่ชอปเปอร์ น้องสแตมพี่แน็กพี่ก้องวายุแล้วก็คุณสกาย นะคะ ที่ได้ไปแบบลองระบบให้ร้าน อันนี้คร่าวๆนะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรอีกไหม สามารถให้ดื่มได้นะ
ขอนแก่นด้วยนะครับ
ใช่
ซื้อวี่บางกองอะไรเนี่ยเปิด grand opening จริงๆน่าจะวันที่ 5 เมษายนไหม
ใช่ค่ะ1 เมษา1 เมษานะคะ <laughs> เราจะไปจับทหาร
เอาไม่เดียวดิ ยกอก
อันนี้
แต่ผมค้นหาอะไร
เพิ่นมาร์กวางเด้ส่งนี่
ทหารใหญ่นำทางไว้มาสี่
เพิ่นมาร์กวางเด้ส่งนี่
เพิ่นมากหลาย
เพิ่นมาร์กวางเด้ส่งนี่
อันต้องถามอันพ่อหมอด้วยนี่เพราะว่าเราเป็นพ่อหมอ จ้า พี่ช็อป อยากซื้อดื่มให้แดนเซอร์สัตว์
เอาจริงไหมครับผม
เห็นไหมล่ะ
ก็ไม่ใช่ได้ไป on the floor สบอเนี่ย ฝากไว้แล้วกันนะครับผมวันที่24นะแต่เราจะมีไลฟ์เป็นไลฟ์กลุ่มปิด
ใช่ค่ะเป็น
ด้วย
EP น่าจะเป็น EP 44
ใช่ไหม
ใช่เป็น EP 44
แต่ซื้อบัตรไปวันนี้ก็คือสามารถดูวันนี้ได้ด้วย
ไม่อันนี้เป็น EP พิเศษ
เอาได้พีพิเศษ
ใช่
ไปทางนี้จริง
พี่น้องก็เลยวันนี้ต้องซื้อบัตร เป็นกลุ่มปี EP พิเศษนะคะพี่น้องค่ะสามารถดูได้วันนี้เนาะนี่บรรยากาศแบบดีมากเลยเนาะพี่อาร์ตแบบท่ามกลางหุบเขา
ล้มตนผู้ล้ม
ล้มโตนผู้ดังตาม
สายร่มตดผู้ต่าง
กำผู้ขามบัตรไอ้เน่านัง
นี่ตาเพชรจองเนี่ย
บ้านเนี่ยพากันกินเหล้าอยู่แหกเต็มละ
แต่ว่า น่าจะนั่งบ่ได้แล้วนะเนี่ย
คือมีนานอันนี้ เดี๋ยวไอสิไปเขียนไว้
จองนะหันทาเนี่ยมาสันฝ่าออกมาเด้อค่ะพี่น้อง
เอาสารมาเลยครับผมเอาสาร
เอาศาสตร์มาเลยพื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงแต่ก็กว้างอยู่
ว่า เดี๋ยวพี่สิเอาสารน้ำปูไว้แล้วพี่ก็สิเขียน
นะคะ
เขาก็ขาย
อันตรายเพราะว่ามันมีตอนะคะพี่น้องระวังเด้อผู้ใดที่สิมาเด้อ
เมื่อไหร่เขาสื่อสารไหมสื่อสารมาแล้วเขา
เอามาจองไหมรับจอง
ขายในจองรับจอง
รับจอง
น้องสิเขียนไว้ ไพ่รักศาสตร์ถือ
ถึงยัง
ไว้ไอ้ถือเลยเด้
ตี
ผู้เฒ่านางเต็มสารเลย
ถึกตี
ไพ่รักศาสตร์ถือตี
คือซีนิว
บอกเลยไพ่รักศาสตร์ถือตีเขียนเอาไว้ใครขโมยศาสตร์แดนเซอร์ถือตี
คือซี
สี่เลย
ตะกี้ไอ้ไปเขียนไว้ดิ
บอก
เขียนว่าหยัง
ไอ้ใหญ่ถือ
ถึกหยัง
คือยัง
กลับไปผู้เฒ่านางเต็มสาร
<laughs>
ไม่ใช่ไหนมาดิพี่
โอ้กันเลยให้เพิ่นนั่งซะ ทำบุญซะให้ผู้เฒ่า
เอายูรีอิ่มยูรีเข้าใจไอ้เนี่ย
มันแปลว่าหยังยูริบอกสุฟังดู
เฮ้ยอาจจะ เว้าบ่ได้นะ
<laughs> อยากไปหลาอยู่บ่ไก่มาเด้อค่ะพี่น้องหนางานก็ ร้านแม่อย่างน่ากินกับมีเพียบพร้อมนะคะ
งานฟรีนะครับหน้างานฟรีเด้อวันนี้
หน้างานฟรีเพราะว่าเป็นงานเจ้าภาพนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่า
เอาบุญน้ำกันพี่น้อง
แมนมาเอาบุญน้ำกันแต่ว่าผู้ใดอยากชมทางออนไลน์อยากชมทางหน้าจอนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะคะสำหรับโตเกียวคอนเสิร์ตในวง5 ชั่วโมงนะคะมือไปเดี๋ยวสิพามาเบิ่งศิลปิน
ครับผมเดี๋ยวละ
อยู่มุมลับ
รับมาพิกัดแล้ว
รอแอดมินนะครับผม
กี้มันเป็นออกหรอ
5 โมง
พื้นกว้างมาก
ใช้ลำโพงอ่ะนะ
โอ้ยบัตรมาใส่ นี่พี่น้อง
เฮ้ยอย่าบอกแม่ มาพี่มามองเขา มามองเขาปะนี่ใส่ลำโพง หอยขึ้นยืนเสยผมมาดเถอะ เอากันหน่อย เอาจังหน่อยกันหน่อย ขายบงขายบัตรกันหน่อย
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วมื้อนี้มีเพลงใหม่ๆเอามา นำนะครับผม
มีวะมันนี่ใส่เพลงใหม่วะ
อัน
เอาพี่หันเอาพี่
มีเพลง ใหม่เขามาเสริมครับผมในอันมื้อนี้จะซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ129 บาท ได้เบิ่งแบบเต็มโชว์นะครับโตเกียวคอนเสิร์ต5 ชั่วโมงนะครับมาเบิดทุกคนนะครับผู้จุดนี้แต่ว่าอาจารย์ยะเพิ่นบ่ได้มานะครับผมอาจารย์วิเชียรนะครับเพิ่นติดงานนะครับกะอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วให้กำลังใจโตเกียวมิวสิคเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เขากำลังหานะครับผมเพิ่นกำลังเซตระบบ กำลังสิติดฉากติดลำโพงติดนั่นติดนี่เขาก็สิได้เช็ค sound กันนะครับผมก็เจอกันนะครับผมมื้อนี้อยู่หนองบัวแดงนะครับผมจังหวัดชัยภูมิบ้านท่าคอยนะครับผมบ้านท่าคอยหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับผมเจอกันเด้อครับผมแลงนี้ผู้ใดอยู่ใกล้มาให้กำลังใจได้นะครับผมเป็นงานฟรีแม่นไว้
บ้านท่าคอย งานฟรีครับผม
งานฟรีครับผมกะ
แต่ว่ามีกลุ่มปิดเด้อ
ใช่ครับผมมีกลุ่มปิดผู้ใดอยู่ใกล้นะครับผมก็มาให้กำลังใจโตเกียวหลายๆเนี่ยเด้อครับ เดินกวกอยู่ครับแต่ว่ามันก็ ข้างหลังสิจำกัดจักหน่อยแล้วมันสิมีต่อนั่นต่อนี่ก็นั่งกันระวังเนี่ยเด้อครับแม่
ไม่ได้ทางหยัง
มันสิทางดัก
คือบอกเร็วเดี๋ยว ไม่ได้คิดเล่นบ่
บ่ได้คิด
เออ
ครับก็จะเสริมมาให้เขานั่ง
โอเคครับผม
ศาสตร์พระเจ้า
ฮะ
บ่เป็นศาสตร์พระเจ้าจองที่ได้เนี่ย
ขนาดท่านเนี่ยเมาเลยหักเส้สาบเต็ม
เมื่อใจเธอมีร่องรอย
คนละหาอันนี้หักไหม
ได้ไรบ้างครับ
ไรอ่ะเนาะ
เออเบิ่งหักแท้บ่
เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวนั่งรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย
อยากฟังเพลงหลวงปู่ศิลา
โอ้ ขอหลวงปู่มหาศิลาปู่ไอ้ปู่เมตตาลูกหลานขอเรียนโชคอนันต์พลิกชะตากันดานให้ชีวิตบ่ขาดบ่เขินพี่น้องในโตเกียวมิวสิค
เอาพญาฮาลี
พญาพาลี
เฮ้ยยังก่อถือปะ
เดี๋ยวด้วยครับขออนุญาตระลึกก่อนนะครับเพลงพญาพาลีนะครับมีโอกาสได้ลองถวายหลวงปู่ศิลาพี่น้องฟังเด้อครับผม นะครับพี่น้องหันไปที่โตเกียวมิวสิคก่อนข้าวหนึ่งครับ กินเนี่ยกัน
เร็วๆปากคิดมันถ้าคอยจ้าคอยถ้าเจ้าอยู่ไม่ครับผมมาถึงแล้ว
เนี่ย ครับไอเวทแป๊บนึง
โอ้เจ้าของเพลงจำเพลงเจ้าของมาได้โอ
จำได้อยู่ครับ
้
มันลงกับเพลงโชคอันนั้น
ออกอะไรกันเนาะ
แม่นครับ
เพราะมากจ้าคุณเอ็ก
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะลองเพลงพญาพาลีให้ฟังพี่น้องมื้อนี้ฮะแล้วคนถือเหล็ก
เลขออกครับหมอ
บอก อ๋อ ลูกสีโย มือน้อมคารวะเถระจารย์ใหญ่ สัพพมนดลใจ คิดสิ่งใดสมใจปรารถนาให้เงินไหลน้องให้ทองไหลเข้าเว้ากับไทยรักใครเมตตาให้คนเอ็นดูอยู่ทุกเวลาหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ว่าพี่น้องไปฟังด้วยครับพญาพาลีครับ
โอมคาลูกู
ไม่เออแม่นคนละเพลง
เอาลองได้
โอมคันลูกกูจะปลุกหานุมานให้หน้าที่การงาน จำได้จำนี้ล่ะ ไป พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรนะครับ129 บาทวันนี้นะครับมีเสื้อไผ่ผมเนี่ยมันนี่คุณทำบุญที่แต่งผม
อย่ามาเรียนไพ่อีหยัง
เสื้อไผ่
เสื้อไผ่คือบอกก่อนโอ้ยเลยบ่เสื้อไผ่จ่อยพญาแนก
มีเสื้อไผ่บอก
เงินไหลเสื้อไผ่ว่าสั่นเลยพี่น้องบอกก่อนจ่อยเงินไหล
ไม่เพียนน้นตุนกับพระธรรมดาเด้อ
มันนี่มีเพียรนนตุนแบบ
คุณแน็กสิบอกว่าเพิ่นใส่แว่นตาด้วยเนี่ยเพิ่นปิดบังสายตาเพิ่นตาเพิ่นดำทุกผมนี่ล่ะ
ห้าบ่เอาออกมา
อันที่จริงแล้ว
เออ
อันที่จริงแล้ว อันที่จริงแล้วที่ใส่แว่นตาดำ
ใส่คือเก่าใส่คือเก่าซะ
คือเก่าซะข่อยว่า
แว่นตาเราคอยแบบเป็นคนเพิ่นมาเป็นคนหนีแสงนะพี่น้อง
ให้ใส่ครับเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาอันนี้นะครับ
โอ้ที่จริงน้ำวุ้นใส่เป็นตาดำดูนี่ว่ามันยังไง
แม่นครับเพราะว่า
ไอ้เบิ่งเป็นนี่หลีประเด็นนี้
มันสั่นแหละครับอ้าย
เออ
แม่นฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตัวได้ด้วยครับผม129 บาทนะครับ
หยอกหยอกหยอก
129 บาทนะครับในค่ำคืนนี้ฝากด้วยนะครับ ผมมื้อนี้เป็นนนตุน แบบว่าโอ้ยว่าสิจะไปเพราะยังไง
เสื้อไผ่
ที่ว่า
เอ้าต้องหาใครเดากับแม่นี่ลีตินี่ลีติใครเดาได้บ้าง
มา200กว่าชีวิตเป็นน้นตุนน่ะ
แม่น บอกเลยแดนเซอร์นี่สุดละเพลงเพลงละสุดพี่น้องเออ
ก็คือที่ได้เรียนอยู่แป้นเดียวเนาะ
ถ้ามาฟันได้เรียนบ่โดนกันเลยโอ้
แม่นเป็นได้เหรียญบ่โดนมื้อนี้เพชรนนตุนบอกเลยว่า มุกไม่ซ้ำเพราะว่าเราจำไม่ได้นะครับพี่เรียนมุกนั่นมุกนี่นะครับ การนั่งเชียร์กับมุกสดกับมีพยากองมักโดนสดตลอดเลย
เราไม่ได้นัดกันพร้อม
เออเราไม่ได้นัดกันพร้อมนะครับ ที่หัวเนี่ยหัวแท้
พี่ยะพี่วิเชียนไม่ได้มานะครับวันนี้ครับผม
แม่นครับ
อยู่นี่มาอยู่ด้วยครับ
กูจุนนี่มาเด้อ
วันนี้น้อง
น้องมันหมีก็มา
แม่นครับผม แต่มันนี่ก็อยากไปได้มากนะครับเบิ้งพี่งะก่อนนะครับมื้อนี้
ขึ้นครับขึ้นครับ พี่โน้นตุนขึ้นเด้อพี่โน้นตุนครับผม
129 บาทพี่น้องนะครับ
น้ำมูลก็อยู่ว่าได้จวดล้ำซิ่งบ่มันนี่
มื้อนี้จอดลำซิ่งครับ จอดลำซิ่งในสบายในสบาย
ได้สบาย
สบายน้ำอ้วน
มาแล้วแฟนเด้อยามมีกันมีงาน
เออ
งานบุญงานบวชงานเอียงก็แล้วแต่
เออ
สิเอิญขึ้นรถแห่ก็ยินดียินดี
เออเว้ยเอาไอ้เบนนี่ล่ะ
บ่บ่บ่
พ่อกับพี่เป็นน้อยนะครับ ซอยยิกยิกนะครับผมพี่เป็นน้อย
ผมอยากบอกฉายาเราอยู่แต่มันบอกอะไรสดมาเลย
ได้ยัง ได้ไปยังสบายว่าได้
บัว ผมมันต้องรักษาภาพ
เริ่มกัดเปลี่ยนเลยพี่น้องถึงมือมันกัด กัดเมือดเด้
รักษาภาพพจน์ความอย่าง
เอาเป็นครูไง
โอ้ยเจ้าของจบแล้ว
นี่บอกคู่อ่อนที่ออกข้าวดู
ที่บอกคู่ที่เป็นอ่านรอใบคำเล็กหน่อยนะเจ้านี่
น้องซีแกมยังไม่ถึงครับ
เดี๋ยวใส่ลายไปสีตีไข่ ผัดกะเพราข่อยครับ
คู่อันนี่บอกคู่ที่มาอยู่โคราชยังกับนักเรียนนี่
คู่ดนตรีที่ว่ามีข่าวน่ะนะ
เออ
คู่ดนตรีที่มีข่าวนี่
อยู่สารคามนี่บ่
เดี๋ยวจะมาบอกเห็นมันเสียซื้อเสียงเรื่อง หยอกพี่น้องโมเมนต์ดอกเพิ่นหยอกกันซื้อครับปกติ
บ่อีหลีครับ
ของสิละจะของสิละ
เออ
อีหลีอีหลี
แม่นี่ดีดี
อย่าไปดึงไว้เป็นใส่ถุง
เห็นคู่เนี้ยสิขนแขนหลายๆ เบิ้ง
อันร้อยปี
เห็นอันคู่เนี้ยขนแขนนี่หลายๆเป็นเกียงเป็นเกาขึ้นอย่างนี้เลยครับทางล่างนี่บ่มีเลย
บ่มีขน
บ่มีหม่องสิเบิ้งเลย
บ่มีหม่องอัน
โปกเมิด
โพกเบิด
เบิ้งบ่ได้เลยทางล่าง เอาบุกตวนกลับมา
คนแขนยังซ้ำนี่พี่น้องคนขาสิซ้ำใด
เบิ่งตวนเอาตวนมาอย่างตวน
มีคนว่าสกายคือลิงนั่นบ่พี่น้องผมคุณแอกสิบอกเลยว่าสกายบ่ได้คือลิงเลยผมสิปกป้องน้องชายผมเด้
ลิงคือมัน
ไปจะบ่เลยน้ำเจ้ายังยังงูข่อย
ยังไงตวนยังไงไอ้หยอก ไอ้หยอกคือตวน ไปแล้วบุญไปเล่นหลัง
ยอมมันยอมบ่เก่งใจไล่สักมันเลย ขวงเลย
น้องสกายบ่ได้
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายคิตตี้เลยนี่
แขนซ้ายคิตตี้แขนขวาชินจัง แขนขวาปิกาจูอย่าเหยียบสาดเพื่อนหน่อยพระสีนางได้เดี๋ยว
จองที่นี่
แต่ว่าคุณกัดท่านเนี่ยหม้อทั้งคือหา
ขนาดท่านนี่เมาเลยนี่ห้าเต็มสาดเลย
อันนี้หักไม่ได้จะเบิ่งหักคนมา
ไอเห็นดูแล้ว
เฮ้ยอุ้ยเฮ็ดตอนไหนคนบ่เคยหาจักเทีย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ
ซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรเด้อ
ครับผมซื้อบัตรจองตั๋วเมื่อแรงนี้129 บาทนะครับ ผู้ใดอยากซื้อ29 บาทอีก100ผู้ใดเอากับคุณแน็กแล้วเดี๋ยวเราจ่ายให้
คุณแน็กคนใจดีคุณ
คุณแน็กเราใจดีขึ้นยังนี่พี่น้องอีหลี ว่าเขาว่า
พี่น้อง
คุณแน็กเราใจดีใจดี
ชินจังมากครับผม
เห็นคุณน้องเห็นเสือคุณแน็กก็เลยสิเฮ็ดน้ำ
ย่าเหยียบสาดข่อยผู้เบ้าใกล้สิไปนั่งมือแรงปะนะ คุณแน็กเด้อคุณแน็กได้เหยียบ
ผู้ใดเหยียบถึก
เออ
ผู้ใดเหยียบถึก ลี่สู้
รอบเพลงเสร็จลงมานั่งน้ำอยู่ครับ
ผู้ใดเหยียบสาดถึกลี่สู้ว่าซั่นเด้คุณแน็กก็ถือก้อนมูเลยเนี่ย
ภาษายังไง
เอาลี่สู้ไปรั่วแม่เล็กแซกแล้วเนาะ บ่รู้จักว่ะ
ผมฟังภาษานี่บอกครับ
โอ้ยเจ้านี่มันบ่ทันสมัยเลย
ยูรีมเบาได้เด้
ยูรีมาภาษานี่ได้พี่น้อง
ว่า
เยอะก่อน
ภาษาลู่นี่
เอาเข้ามาหยังครับผม
เออเอาข้ามมาอย่างน้ำวน
เอาคำว่า ผมหล่อครับ
แล้วที่อยากอยู่
อยากกันดิเดี๋ยว เออแต่คือแต่การบ้านนอกเขาอยากกันล้มคุ้มล้มคุ้ม
ล้มคุ้ม
รอรู
รอดู
ลากมู
ลากมู
รับคุบ
รับคุบ
เออ น้องเรียนรู้ไว้น้องเรียนรู้ไว้ต่อไป
ตวนก็เว้าได้เลย
นี่อันนี้คือเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
หิวเข่าหิวเข่า
เบอร์หนึ่งเดี๋ยวมันยังได้แปลงท่าหนันนะเบอร์หนึ่ง
เอาสกาย
ข้อเบอร์8
-8ข้อ-8
โอ้ย-8มันสีขาวก็หนาเออ
เอาสกายสกายครับหยัง
สกายบอกว่าเอาว่าตามไอ้ล้มคุ้ม
ล้มผม
ล่านู่
ล่านู่
ลือคู
ลือคู่
ลิงแล่
ลิงแล่
เออนั่นแหละ
แปลว่าอะไร
ผมคือลิงบ่
อ้าวเนี่ยนี่
ไม่หยัง แปลว่าหยัง
ผมหน้าคือลิง
ว่าแล้วกูจำคำพูดไทยได้อยู่
ลิงแล่
อย่าหายอย่าหายตวนอย่าหาย
จอมันไล่สักด้วย
ให้ตัวถ้าว่าให้มันเป็นเบิ้งเลย
เอา
เฮ้ยบ่ธรรมดาเว้ย
เพิ่นปากได้พี่น้องเพิ่นพี่กล้าค้าแข่งเพิ่นปาก
คุณเนี่ยน่ารักมากเลยพระ FC เมียนที่จริงเด้
อันนี้อยู่หนากล่องเขาก็ทำเอนเตอร์เทนเมนต์ครับแต่อยู่หลังกล่องผู้ใดบ่ได้เห็นหยังดอกกันนั่งคนคลิปเพลงครับ
อยู่หลังกล่องแล้วดาวมูหลายกว่านี้อีก
เงินมายังในคู่เนี่ยนี่เลี้ยงเล็กหน่อยนักเรียนเมิด
เออไปตีเด้
สอนอะไรก่อน
ผมสอนป.1ครับ
สอนป.1แต่ว่าไปเป พวกม.ปลาย
มาไปไหนครับโรงเรียนผมมีหอนม.3นี่
โรงเรียนอื่นโรงเรียนอื่น ไปอย่างงี้เขาว่าวันนี้ครูเน็กไม่โอนค่าหอยเลยพะนะเขาว่า
ไปไรครับโมแมนความจริงเลยครับ
เพราะว่าไม่ได้โอนแต่ค่าหอความจริงเราโอนค่ากินค่าอยู่พร้อม
มา
โอ้ยพี่น้อง
เป็นผู้ชายที่พูดภาษารู้ได้นิดหน่อยครับนะ
เป็นผู้ชายที่พูดภาษาปกติ
เอาใครบัสเป็นภาษารู้ไปแล้ว
ครับ ยังก็ชื่อว่ายังก็
พี่น้อง
พี่น้อง พี่ผู้ลองงูลืมหมูแรงลุงลายูลืมลู่ลือสู้รัดบุตรลอยสู้หลันกุลเด้อครับ รัดบุตรลา ลูเอ้ยลาลูคาลูลึงหนึ่ง ร้อยเอ้าลึงหนึ่งร้อยลุยลียูลิบสูบเล่ากู้ครับผมเออลำบากจังวะ
เอาเป็นเวอร์ชันอังกฤษ
อังกฤษอีกแล้วย้อนแต่ขี่ให้ค่อย
เออ
ครับ in ยังไง เขาบอก tonight สนองว่า tonight นะครับ tonight we have to show in
หนองบัวแดง
หนองบัวแดง
ภาษารูปเป็นภาษาอังกฤษไหม
district หนองบัวแดง district เออบ่แม่นอ่ะมัน sub district เออ district อีกแล้ว district อำเภอ
เดี๋ยวพ่อต้องมาตบข่อยก็ฟังบ่ออกอย่างนั้นเจ้าบ่แม่น
หนองบัวแดง district and ชัยภูมิ province แม่น
ให้ขายบัตรให้ขายบัตรบ่ได้บอกบ้าน
Please to pay.
Ticket โตเกียวมิวสิกโชว์นะครับ price 129 บาท
ขอเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยแหละเอ่ยฟังภาษาอังกฤษบ่ออก
เออนี่ อันนี้ซัมซุงเรื่องภาษาญี่ปุ่นนะครับหนึ่งสองสาม
เออ
เออเดี๋ยว
บัตรเท่าไหร่บัตรเท่าไหร่
เดี๋ยว ภาษาญี่ปุ่นนะ
ราชราเดดงเด
บออ่ะโว้ย
เวียดนาม
เวียดนามเหรอ
โมเดลบราโอนโมเดล
เออ
มิวสิก
เออ
เดบัตรตัว
จงบานเลย
เออโอยเออโอยเออโอยอ่ะเออโอยโน
เออเอา
โฮบโฮบโฮบ บ่คอยก็ได้มากินบ่
บอไอว่าบอกภาษาใหม่ดีกว่าไงสุดแล้วให้แต่แอป
แอ
แอปเออเอออเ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 ออ
อันนี้ไม่ได้รอเลียนคือเป็นศัพท์ก็เออเนี่ยครับภาษามือ
ภาษามือแล้วกับภาษาใบบ่ได้รอเลียนนะครับ
อันนี้รอเลียนนะครับ
แมน
ล้อเล่น
เขารอยิ่งนะ
ตวนบอกตวน หมันใหญ่เพ่นเด่น ผมวัด ชิโมเกิด
เออ เอามาโทรมาอีกอ้าวผู้สินจังโทรมา
พูน อาทิโทรมาหยังก่อน คู่จูนแม่ครับผม นี่ยุรีกับฟองคิดได้เด้ เอา
เอาเข้ามายังไง
ขายบัตรนี่แหละ
ขายบัตร อุ้ยขายบัตรผมขึ้นตื่นแล้วผมอยากได้129 บาทคืออย่างไร129 บาท นะครับผม ก็ผมกัด
คือว่าเวียดนามได้
โอ้ดองดองจริง
ขายบัตรภาษาเวียดนามมาแล้ว
อ๋อ ลุงไก่ชิงตงหลองอีกอังหมองบ่ได้รอเรียนเด้อ
เออกันภาษาเวียดนามไง
อันนี้ที่เคยไปมานะครับผม ก็เรียนรู้มาได้ระดับหนึ่งนะครับผมภาษาเวียดนามเฮานะครับ ภาษาเวียดนามเฮานี่ ไปเมื่อกี้นี่ไปกัน เรียนรู้ได้นิดนึงนะครับ
เอาขายบัตรขายบัตรเร็วบัตร
ดองดองชิงเหรอ
นี่หัวจริงจังขายบัตรโอ้ย
เพื่อนชีว่าผมหล่อเรียน
บ่ได้รอเรียนดอก เพิ่นฟังบ่รู้เรียนดอกเพิ่นบ่เคยไปนั่นเฮาถือ เฮาเคยไปแม่ เอาเร็วขายบัตรดีๆยังหัวยังหัว
จงสิงดงดอง129 บาท ครับผม
ครับผม
โอ้เมื่อย ขี่สายอิ่มอันนี้บ้านเจ้าภาพ
เป็นนักตุน
ไม่ใช่จังไหนเขาเอินไปประชุมแผนเขาเจ้า
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อบอกพ่อได้หัวครับผม
เรื่องของการปวดเมื่อยของร่างกาย